สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบลูกชายของแม่แม่ไม่มีอยู่เฉยไม่รู้จักเหนื่อยหลังจากเดินทางกลับจากใต้มีกิจกรรมมาให้เห็นทันทีจากการโพสต์ของแม่เพนแม่เพนมีโพสต์เมื่อคืนวันที่ 12 ที่ผ่านมาเวลา 22:24 น.กลับจากตรังบ่ายๆไปซ้อมดนตรีที่โรงเรียนเดิมกิจกรรมปีใหม่ของโรงเรียนจ้าตอนนี้นางถึงบ้านแล้วนะคะ
และใครจะรู้ รักที่มีอยู่ เก็บในใจมาแสนนาน เก็บมันอยู่จนล้นใจ แต่เธอนั้นอยู่สูงสูงเกินไป ไม่มีทาง
เห็นการเล่นเปียโนแล้วอนาคตฝีไม้ลายมือคงได้ตามครูหนึ่งจักรวาลไปติดๆอย่างแน่นอนและล่าสุดในวันนี้น้องลีโอมีไปซ้อมดนตรีต่ออีกนะครับส่วนคิวงานขึ้นเวทีครั้งต่อไปแม่ๆทางชัยนาทรอรับความสนุกความสุขได้เลยนะครับน้องลีโอมีโพสต์แจ้งรายละเอียดของงานไว้ดังนี้จังหวัดชัยนาทขอเชิญเที่ยวงานเขื่อนเจ้าพระยารำลึก 68 ปีอีกหนึ่งงานดีๆของชัยนาทที่ทุกคนรอคอยและถามหาปีนี้จัดหนักจัดเต็มแบบยิ่งใหญ่อลังการงามตาประดับไฟแสงสีเขื่อนเจ้าพระยาหวนรำลึกวัยวันวานย้อนยุคปีพ.ศ. 2500 วันที่ 20 ธันวาคม 67 ฟรีคอนเสิร์ตนักร้องขวัญใจไม่ยกลีโออธิปณบริเวณเขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทน้องลีโอได้รับเกียรติเป็นศิลปินคนแรกในวันเปิดงานเลยนะครับงานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 ธันวาคมนี้ FC แฟนคลับแม่ๆไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับและนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ